สวัสดีครับ ผมนาย Puripat แก้วจินดา เลขที่ ยี่สิบสี่ ชั้นป สหนึ่งทับหนึ่งวันนี้จะมาอธิบายระบบพวงมาลัย power ครับ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์ ปั๊มจะสร้างแรงดันน้ำมัน power จะทำงานอาศัยกำลังจากเครื่องยนต์ ผ่านสายพาน สร้างแรงดันน้ำมันและส่งผ่านท่อ แรงดันน้ำมันไปยังแรคพ่วงแรคพวงมาลัย และหมุนวนกลับไปยังถังเก็บน้ำมัน ของพวงน้ำมันพวงมาลัย power เมื่อเราหมุนพวงมาลัย แรงที่เราหมุนพวงมาลัยจะส่งผ่านไปยังแกนพวงมาลัย เพื่อบังคับทิศทางที่เชื่อมที่เชื่อมอยู่กับแรคพวงมาลัย เพื่อบังคับทิศทาง น้ำมันที่คอยที่รออยู่ที่แรคพวงมาลัย จะทำการดันแรคพวงมาลัยไปยังลูกสูบ ลูกลูกสูบแรคพวงมาลัยจะทำให้การหมุนพวงมาลัยเบาขึ้นขอบคุณครับ